สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกลัดแอนด์พลอยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
คอลเลกชันที่ 17 ค่ะนะคะ
ครับผม
แล้วก็เทปที่ 2 ค่ะ เช่นเดิมนะคะ เราก็พบกับคุณสมิธนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ดิฉันยุ้ยสุกัญญาค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ย
สวัสดีค่ะคุณสมิธ
พบกันอีกแล้วนะฮะเป็นเทปที่2ของพลอยธรรมชาติ
ถูกต้องนะคะ
ครับผม
เบื่อกันหรือยัง
ไม่เบื่อนะผมชอบผมดูทุกวันเลยพลอยเนี่ย
อ๋อ
นั่งส่องทุกวันเลยสวยงาม
ไม่จะถามคุณผู้ชมว่าเบื่อเราสองคนหรือยัง
<laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะครับนะ
ยังไม่เบื่อ
เราเพิ่งจัด รายการนี้คู่กันเป็นครั้งแรกด้วย
ถูกต้องเลยนะคะ
ครับผม
จากที่คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมนะคะสำหรับกลัดแอนด์พลอยนะคะเทปที่
ครับ
1 จะเห็นได้ว่าเรามีต่างหูทับทิมธรรมชาติมาฝากกัน
ใช่แล้วในราคาสุดพิเศษเพียง 1,200 บาทเท่านั้น
โอ้โห คุณผู้ชมคะย้ำอีกที
ครับ
1,200 บาทนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมอยากทราบหรือเปล่าถ้าท่านใดที่พลาดโอกาสสำหรับเทปที่ 1 ไป เทปที่ 2 เรานำกลับมาให้กับคุณผู้ชมเช่นเดิมนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ครับกติกาง่ายๆก็เพียงซื้อสินค้าหลักของเรา
ค่ะ
นะครับเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็ไปรอรับชมกันได้เลย
ถูกต้องเลยนะคะ
นะครับผม
นี่เลย
อันนี้เป็นสินค้า ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ซื้อสินค้าหลัก
ถูกต้องค่ะ
ในการแลกซื้อต่างหูทับทิมธรรมชาตินะครับผมเป็น Natural Ruby นะครับเจียในรูปทรง oval นะครับผมหรือว่ารูปทรงไข่นะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ข้างละ75 สตางค์ด้วยกันรวม2ข้างก็ 1.50 กะรัตเท่านั้นยังไม่พอ
ว้าว
เรายังประดับด้วยนางเอกของช่อง Jewelry Channel นะครับผม
ใช่แล้ว
นะครับก็เป็นเซียมอนเจียในรูปทรงกลมนะครับผมข้างละ7 สตางค์นะครับรวม 2ข้างแล้ว14
ค่ะ
สตางค์ด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับผมอัญมณี4 เม็ดด้วยกันนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.64 กะรัตด้วยกัน
โอ้โห
กับราคาพิเศษนะครับผม ราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับเราให้ท่านผู้ชมได้ประหยัดไปถึง 1,700 บาท นะครับผมเหลือเพียง
ค่ะ
1,200 บาทเท่านั้น
ถูกต้องคุณผู้ชมคะต่างหูทับทิมธรรมชาติประดับเซียมอน
ครับ
1,200 บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้นั่นเอง
ใช่แล้ว
มาประดับบนตัวเรือน sterling silver ชุบเคลือบด้วยผงทองคำแท้ 14K
ใช่ ใช่ครับ ครับ
เป็นต่างหูลักษณะก้านแบบโอเมก้า
ใช่นี่ก็ถือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับผม
ใช่แล้วนะคะนี่ดูก้านของเขาสิคะว่ามีความหนามากๆนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่แบบว่ามีติ่งหูที่ใหญ่หรือว่าติ่งหูที่เล็กบางท่านไม่มีติ่งหูนะคะ
ครับ ใช่ อ่า ใช่แล้ว ครับ
เวลาสวมใส่ต่างหูสไตล์แบบโอเมก้าเขาจะปิดในส่วนของติ่งหู
ใช่แล้ว
บดบังติ่งหูไว้
ทำให้ผู้สวมใส่ดูสวยงามสง่างามมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องนะคุณผู้ชมค่ะสวยค่ะสำหรับชิ้นนี้เป็นเจ้าของได้เพียงคุณผู้ชมนะคะใช้สิทธิ์แลกซื้อ
ใช่แล้ว
นะคะหรือดิฉันขออนุญาตเรียกว่า add on ชิ้นนี้ก็ได้
ใช่ add on นะครับ
นะเมื่อสั่งซื้อสินค้าหลักชิ้นใดก็ได้ในคอลเลกชันที่ 17 นี้
ครับ ใช่ ถ้าท่านผู้ชมไม่อยาก add on ก็ซื้อราคาปกติ 3,900 บาท แต่ผมไม่แนะนำนะ
ได้นะ ไม่แนะนำ
เออเพราะ
หลีกเลี่ยงดีกว่า
ใช่ เพราะว่าซื้อ add on เนี่ยประหยัดไปตั้ง 1,700 บาทนำส่วนต่างเนี่ยไปแลกซื้อสินค้าชิ้นอื่นดีกว่าเนาะ
ถูกต้องเลยนะคะสวยงาม
นะครับจะได้เป็น2 ชิ้นครับผม
ใช่แล้วนะคะนี่คือชิ้นที่1หรือว่าสิทธิ์แลกซื้อสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบต่างหูพลอยธรรมชาติสวยๆทับทิมธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
มาพบกับสินค้าหลักของเรากันบ้างนะคะสำหรับ
อ่า ใช่ครับ
เทปที่2ของเรา
จะมีด้วยกันทั้งหมด3ชิ้น
ค่ะ
เรามาดูชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับผม คุณยุ้ยจะสวมใส่ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ
ค่ะ นี่ชิ้นนี้
โอ้โห
นะคะ
สีสันอย่างนี้พลอยธรรมชาติแน่นอนตามคอนเซปต์รายการ
ใช่นะคะสำหรับสีฟ้า
ครับผม เม็ดยอดของเรานะครับผมเป็น Natural Sky Blue Topaz นะครับเป็นพลอยธรรมชาตินะครับความแข็งอยู่ที่8 Mohs Scale ด้วยกัน
โอ้โห
เป็นจุดเด่นของ Topaz พลอย Topaz เลยนะครับ
อย่างที่บอกถ้าตามธรรมชาติคุณสมิธ
ครับ
เขาจะมีพลอยธรรมชาติที่เป็นโทพาสเนี่ยหลายสีเลย
ถูกต้อง
แต่สีที่ขึ้นชื่อแล้วก็รู้จักกันดีเนี่ยเวลาเรานึกภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยเป็นสีฟ้าแน่นอน
แน่นอนไม่ว่าจะเป็น Sky Blue Topaz
ค่ะ
London Blue Topaz
ค่ะ
ครับ
สวิสบู
Swiss Blue Topaz สีก็จะได้เรียงกันไปลอนดอนนี่จะเข้มสุด
ถูกต้อง ใช่นะคะ
ครับผม Sky นี่ก็จะเป็นสีฟ้าสดใส
สกายไลน์รถยนต์ค่ะ
<laughs>
คุณนึกไม่ถึงใช่ไหมว่าจะพูดคำนี้ออกมา
ใช่ผมนึกถึงเส้นขอบฟ้า
<laughs> จะไปแตะขอบฟ้าใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
มาแตะตรงนี้ก็ได้นะ Sky Blue Topaz คุณผู้ชมคะ
ครับ ผม ใช่แล้ว
สีฟ้าของท้องฟ้าเนี่ยนะคะกำลังสดใสเลย
ครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นว่าใสมากเลยใช่ไหมที่ใสเพราะว่าพลอยชนิดนี้
ใสค่ะ
ผู้บริโภคที่
ค่ะ
นิยมสวมใส่เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้องไม่มี inclusion นะพลอยชนิดนี้
ใช่ นะคะ
ถึงจะเรียกว่าพลอยดี
ใช่ไฟก็สวย
และ ใช่ไฟสวยนี่ก็ cutting ดีใช่ไหมครับผม
ใช่ นะคะ เม็ดยอดมาถึง2กะรัตด้วยกันเลย
ใช่แล้วนะครับผม
นะคะ
และเม็ดประดับของเราเนี่ยสีม่วงอย่างนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจาก amethyst นั่นเองนะครับ
สีม่วงดอกตะแบก
มาด้วยกัน ใช่ข้างละ3เม็ดด้วยกันนะครับผม เม็ดละ10สตางค์นะครับรวมด้วยกัน6เม็ดก็จะอยู่ที่60สตางค์
ค่ะ
ประดับให้แหวนดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ถูกต้องเลยนะคะ
amethyst หรือพลอยตระกูลควอตซ์นั่นเองนะครับผม
ค่ะสำหรับน้ำหนักโดยรวมนะคะทั้ง Sky Blue Topaz และก็ Amethyst เนี่ย
ครับผม
2.60 กะรัตด้วยกันเลยค่ะ
โอ้โหมาด้วยกัน 7 เม็ดน้ำหนักรวม
ค่ะ
2.60 กะรัตในราคาสุดพิเศษครับผม
ค่ะ
ราคาปกตินั้น 4,900 บาทครับเราช่วยท่านผู้ชมประหยัดไปอีก 1,700 บาทเราขายเพียง
ค่ะ
3,200 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคะ 3,200 บาท
ใช่แล้ว
นะคะงานดีไซน์นี่ดูสวยมาก
ใช่ครับ
นะคะด้านข้างเนี่ยมีลักษณะของการเปิดโปร่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
นี่น้ำเตยเนี่ยเขาจะลิงก์มาจากกระเป๋าด้านล่างนะคะเพื่อมาล็อกอัญมณีไว้
อ่าใช่ ใช่ไม่ได้ขึ้นไปทื่อๆนะ คุณยุ้ย
ใช่
ขึ้นไปลักษณะเป็นแบบโค้งสวยงามนะ
โค้งด้วย แต่ว่ายังมีอีก
ใช่
คุณอาจจะมองภาพไม่ชัดเจนมาดูบ้างหนำเตยเป็นหนำเตยคู่นะคะคุณผู้ชมขาที่จะฝังในส่วนของ Sky Blue Topaz นี้ไว้
อ่า โอ้โหเออใช่คุณยุ้ย
ตาถึงไหม
อ่าใช่คุณยุ้ยเนี่ยช่วยให้ความล็อกอัญมณีได้หนาแน่นยิ่งขึ้น
ถูกต้องเลยนะคะอยู่เป็นคู่ไง
นะครับไม่ต้องกลัว อ๋อใช้ความหมายดีด้วยนะ
ใช่ยังไงดี
ไม่ต้องกลัวว่าอัญมณีจะใส่แล้วจะตกหล่น
ค่ะ
พอล็อกหนาแน่นอย่างนี้สวมใส่ได้ทุกวัน
ใช่แล้วนะคะ
ครับ เนี่ยสวยใช่แล้วนะฮะ
สวยงาม
และเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าตัวเรือนเปิดโปร่ง
ค่ะ
เพราะว่าพลอยในตระกูลที่เรานำมาประดับแหวนชิ้นนี้ เขาจะเน้นไม่มี inclusion ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะให้แสงสามารถทะลุลงไปได้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะได้สะท้อนแสงกลับมาได้สวยงามยิ่งขึ้นเพิ่มประกายพลอย
ใช่แล้วค่ะ
จะเห็นว่าคุณยุ้ยนี่เห็นไหม พลิกมือนิดเดียวเนี่ย แสงไฟที่สะท้อนกลับมาเนี่ยจะสวยงาม
ค่ะ
มันจะช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับอัญมณีนะครับผม
ใช่แล้วนะคะลองดูไหมเดี๋ยวให้คุณสมิธใส่เองเลย แต่คุณต้องไปทาเล็บก่อนนะ
<laughs> ใช่ครับของผมนี่ใส่ผมใส่ได้แค่คุณนิ้วก้อย
อ๋อนิ้วอวบใช่ไหม
ใช่
ทั้งนี้คุณผู้ชมค่ะซื้อสินค้าจาก Jewelry Channel เราทำไซส์ให้ฟรี
ถูกต้องครับผมปรับเปลี่ยนสีตัวเรือนฟรีจัดส่งฟรีต่างหากนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
และก็มีรับประกันด้วยนะครับผม
นะคะนี่คือสิทธิพิเศษที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่หมดซื้อสินค้าชิ้นนี้
ใช่
3,200 บาทรับสิทธิ์แลกซื้อต่างหูทับทิมธรรมชาติ
ใช่ Natural Ruby ของเรานะครับผมอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าราคาปกติ 3,900 บาทแต่ถ้าท่านซื้อพร้อมแหวนท่านจะได้ไปในราคาเพียง 1,200 บาทนะครับผม
โอ้โห
เขาเรียกว่า 10 add-on นั่นเอง
ดูตกใจมากดิฉันเนี่ยชอบมากนะคะได้ทั้งอัญมณีนะคะ Precious Stone นะพลอยที่มีค่า
ถูกต้องพลอยน้ำแข็ง
นะคะรวมทั้ง2ชนิดนี้ด้วยกันเลย
ครับผม
นะคะสวยงามมากนะคะเป็นเจ้าของได้ 3,200 บาทสำหรับแหวนแล้วก็ add on นะคะต่างหูมาได้อีก
ใช่ครับ
1,200 บาท
ใช่ครับตกแล้วเซตนี้นี่อยู่แค่ 4,400 บาท
โอ้โห
เลขสวยงามนะ44
44 นะ
ครับผม
ลองลุ้นดูแล้วกันนะคะสำหรับ
<laughs>
สัปดาห์หน้านี้
เออไม่ต้องกลับด้วยนะ
ต้องกลับนะ
<laughs> ตรงๆเลย <laughs> เอ้เราพูดเรื่องอะไรกัน
โอเคนะชิ้นนี้ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ครับผม
รับชมชิ้นถัดไปกันบ้าง วันนี้ได้หลายตัวเลขแล้วนะ ตั้งแต่เทปที่แล้วแล้ว
ใช่เทปที่แล้ว26
หมายถึงว่าอัญมณีทั้งหมด 26 เม็ด
ใช่แล้วครับ
นะคะ มาชมชิ้นนี้กันต่อเลย นี่สีม่วงสวยๆเลย
แหมสีม่วงท่านผู้ชม มาด้วยกันนะครับพลอยธรรมชาติ2ชนิดด้วยกันนะครับผมเม็ดยอดของเรานะครับเจียระไนรูปทรง
ค่ะ
square cut นะครับผมน้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.60 กะรัตด้วยกันนะครับผมจะเป็นอะไรไม่ได้
ค่ะ
แต่เขาเป็น amethyst
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ amethyst ธรรมดา
ค่ะ เป็นยังไงดี
เป็น Africa amethyst
อ๋อ ดิฉันกำลังสงสัยว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้ amethyst
<laughs> ใช่สีม่วงนี่เป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
อ๋อ
amethyst
ถูกต้องแต่ว่า
แต่ไม่ใช่ amethyst ธรรมดาเป็น
ค่ะ
amethyst สีม่วงเข้มก็คือ
ค่ะ
Africa amethyst นะครับที่ มันเหมือนวงเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นเป็น amethyst ซึ่งสีเขาจะอ่อนกว่า
อืม
ถ้า Africa amethyst นี่ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมา
ทั้งนี้เนี่ย เวลาที่เขาเรียกชื่อเนี่ย อย่างหนึ่งเขาต้องมาจากแหล่ง
ถูกต้อง
ที่กำเนิดตรงนั้น
ใช่
แอฟริกานี่มาจากไหน บางท่านอาจจะบอกประเทศจีน
จีนแน่นอน
เวียดนาม ไม่ใช่
<laughs>
ต้องที่แอฟริกาสิคะ
ใช่แล้วถูกต้อง
มาไกลไหม
ใช่แล้ว
ถ้าสมมุติว่า เขาขนสมัยก่อนเขาอาจจะ ขนในส่วนของพลอยเนี่ยมาทางเรือคุณคิดดู กว่าจะมาถึงประเทศไทย
ครับ อืม
ข้ามมหาสมุทร
<laughs> ใช่แล้ว
แปซิฟิก มหาสมุทรอินเดียอย่างเงี้ย
ใช่
กว่าจะมาถึงประเทศไทย
ใช่ ใช่แล้วครับ
ผ่านทะเลอะไรนะ ฝั่งทางอันดามันมา ข้ามมาอ่าวไทย
อืม
ขึ้นทางด่วนมาถึงกรุงเทพได้เห็นไหม
<laughs>
ไกลไหมล่ะ พอจะได้นะ
ต้องไปเปิดแผนที่โลกดูก่อน
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ ก็สำหรับชิ้นนี้เป็น Africa amethyst นะคะสำหรับเม็ดยอดเนี่ยมาถึง1กะรัตด้วยกันเลย
<laughs> ครับ ครับ ใช่ครับเจรไนรูปทรง square cut นะครับผมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสวยงามนอกจากนี้แล้วเรายังประดับด้วยพลอยธรรมชาติอีกหนึ่งชนิดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
Natural Rhodolite นั่นเองนะครับผม
อยู่ในตระกูลการ์เนต มีความแข็งอยู่ที่7
ใช่
Mohs scale นะคะ
ครับผม
พูดถึงคำว่า rhodolite คุณผู้ชมนึกถึงเฉดสีเป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็นคุณย่าคุณยายรู้จักจะเห็นว่าเป็นการ์เนตหรือว่าโกเมนที่เป็นสีแดง
ครับ ครับ
เพราะว่าจะอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน
ใช่
ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่
อยู่ในนพเก้าไหม
น่าอยู่ในนพเก้าแดงแก่ก่ำโกเมนเอก
ใช่ อ่า
แต่ว่าทั้งนี้คุณผู้ชมค่ะการ์เนตยังมีอีกหลายเฉดสี
ใช่แล้ว
สีเขียว สีส้มและนี่คืออีกหนึ่งเฉดสีเป็นสีม่วงอมชมพูของ
ครับ ใช่
rhodolite
การเน็ตนี่ไม่มีอยู่สีเดียว
สีน้ำเงิน
ถูกต้องใช่แล้ว
ถ้าบอกว่าไปขุดเจอการ์เนตสีน้ำเงินนี่อันนี้ไม่ใช่ อาจจะเป็นไพลินก็ได้
<laughs> โอ้ยอันนั้นก็ดีเหมือนกัน
ดีกว่าด้วย
<laughs> ใช่
พลอยเนื้อแข็งนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เนี่ยเจรไนเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม
ครับหรือว่าทิเรียนนั่นเองนะครับผม
ค่ะ
ครับผมน้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่เม็ดละ 42 สตางค์นะครับผม 2 เม็ดก็รวมแล้ว 0.84 สตางค์ กะรัตด้วยกันนะครับผมหรือจะเรียกว่า
ค่ะ
84 สตางค์ก็ได้
ก็ได้นะคะเลือกได้2 แบบ
ครับผม ถูกต้องครับ
ค่ะ น้ำหนักโดยรวมนะคะของ amethyst นะคะเป็น Africa amethyst แล้วก็
ครับ
rhodolite จะอยู่ที่ 1.44 กะรัต
ครับผม
มาเป็นงานสไตล์แบบ 3 เม็ดเรียง
เป็นสไตล์ที่บอกว่าคลาสสิกใส่ทุกยุคได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับเป็น pattern ที่แบบว่า
ใช่แล้วค่ะ
มาตรฐานว่างั้นเถอะเม็ดเดี่ยวเม็ดเรียงงานล้อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอาจจะแตกต่างในส่วนของเม็ดยอดอาจจะมาเป็นหัวใจมาเป็นรูปทรงกลม
ครับผม ใช่ ครับถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้มาเป็น square cut เนี่ยที่ล้อมด้านข้างที่ขนาบด้านข้างเป็น
ใช่ครับ ใช่
Italian cut
ใช่
อันนี้พิเศษนะเพราะว่ารูปทรงแบบนี้เป็นรูปทรง
อ่า
special
ใช่แล้วครับ
ที่นานๆครั้งเนี่ยจะได้พบเห็นกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
และลักษณะตัวเรือนนะครับกระเป๋านี้จะเปิดโปร่งที่จะเห็นมองเห็น
สวยงามไหม
curette เลยนะคุณยุ้ยใช่ไหม
ด้านล่างเลยเป็นปลายแหลมคุณผู้ชมค่ะ
สวยงาม ใช่ครับ
มองทะลุนะลอดผ่านไปได้เลย
ใช่ ใช่แล้ว
มีการฉลุลวดลายด้วยการทำฉลุลวดลายนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยคุณยุ้ยแอบแซวนะ
ไม่ใช่ เรื่องง่ายเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ ใช่แล้วและเราทีมงานเราออกแบบโดยคอมพิวเตอร์นะ
นะคะ ค่ะ
ใช่
คุณคิดดูคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถสั่งการได้เลย
ใช่
ไม่เหมือนกับการวาดด้วยดินสอบางทีเนี่ยซ้ายขวาอาจจะไม่เท่ากัน
อ่า ถูกต้อง
แต่คอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมี
กะระยะได้แบบแม่นยำนะฮะ 0.00001
ได้หมดนะ
ได้หมดใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณทำฝั่งทางด้านซ้ายด้านซ้ายก่อนคุณอยากจะได้ด้านขวาให้เท่ากันคุณก็คลิกไปที่เขาจะเรียกอะไรนะ
อ่า
mirror หรือว่ากระจก
อ่า ครับ
ที่จะทำให้ซ้ายแล้วก็ขวาสมดุลกันเป็นยังไง
ถูกต้อง
ก็จะทำให้ชิ้นนี้ดู
ใช่
balance กันด้วย
ถ้าวาดมือเราโอ้โหวาดรูปหัวใจให้ตรงยังยากเลยนะ
ลองวาดไม่ได้นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าชิ้นนี้คุณผู้ชมคะซ้ายขวาเท่ากันแน่นอน
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
ใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบอย่างเช่นคุณเอเนี่ยจบมาทางด้านนี้โดยตรง
ใช่ ถูกต้อง
ใช้ระบบแบบว่า Trimetric หรือว่าระบบแบบ Rhino
อ่าใช่ใช่ครับ
เก่งมากเลย
ให้สมมาตรกันเนาะ
ใช่
ครับนอกจากนี้การ
นะคะสมัย ฮะ
cutting เราก็ยังสมมาตรอีกเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ไม่งั้นแสงจะไม่ ไม่สามารถสะท้อนกลับได้ถ้าเราเจียระไนเหลี่ยมไม่สมมาตรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะสวยงามมากนะคะสำหรับชิ้นนี้โปรโมชั่นพิเศษโดนใจแน่นอน
ใช่ ครับผมจากราคาปกตินะครับ 4,900 บาทเราช่วยท่านผู้ชมประหยัดไปได้ถึง 1,400 บาทเพราะเราจะขายท่านผู้ชมในราคาเพียง
ค่ะ
3,500 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยหูชาหมดแล้วนะคะตั้งแต่เทปที่1เลย
<laughs> ครับ
นะคะบอกว่าโปรโมชั่นเนี่ยร้อนแรงโดนใจมากๆเลย
อ่า ใช่ต้อนรับหน้าร้อนอย่างนี้ต้องร้อนแรงตาม
ใช่
ครับผม
อะมาร้อนแรงกันอีกต่างหูสีร้อนแรง
ใช่
แดงแบบนี้จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนแล้วกัน
สินค้า อันนี้คำนี้ได้ยินบ่อย
ได้ยินบ่อยนะ
นะฮะ ใช่ นี่นะครับผมเป็นสินค้า add-on ของเรานะครับผม ราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ กับต่างหู 1.64 กะรัต
ค่ะ
ทับทิมธรรมชาตินะครับผม แต่ถ้าท่าน add-on นะครับ ก็คือซื้อสินค้าหลักอะอย่างแหวนที่คุณยุ้ยใส่อยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อพร้อมต่างหูนี้ต่างหูจะลดราคาพิเศษนะครับจาก 3,900 บาทเหลือเพียง 1,200 บาทนะครับผม
ค่ะ
โอ้โห ทั้งเซ็ตก็ตกอยู่นะครับผม 4,700 บาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคะต่างหู 1,200 แหวนอีก 3,500 เลือกกันได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
รีบโทรสั่งจองกันเลย 02-105-4093 นะสำหรับชิ้นนี้ของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว ต้องบอกท่านผู้ชมคำง่ายๆสั้นๆเลยครับ ซื้อเถอะครับ
โอ้โห
<laughs> คุ้มค่าจริงๆใช่แล้ว
ไม่ซื้อเสียใจนะ เดี๋ยวจะไปร้องไห้หนักมากเลยแบบนี้ไม่โอเคนะ
<laughs> ผมได้ยินราคานี้ ผมนี่ยืนขึ้นเลย
ยืนทำไม
ตกใจ โอ้โห
ดิฉันตกใจคุณมากนะ
<laughs> ครับ
คุณยืนทำไมนี่ถามเลย
ครับสวยงามทีเดียวนะครับ
นะคะ บางท่านเนี่ยลุกขึ้นยืนไม่ใช่อะไรนะไปหยิบโทรศัพท์รีบโทรดีกว่า
ถูกต้อง ใช่แล้ว
นะคะอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ได้แล้วใจเริ่มสั่นแล้ว
ครับผม
หมดไปแล้วชิ้นที่สองชิ้นสุดท้าย
มา เดี๋ยวผมรอลุ้นอยู่ หลับตาลุ้น
คุณ อย่าลุกขึ้นยืนนะ
<laughs>
เทรนมาใหม่หลับตาเลยนะ
ครับ หลับตาลุ้น
หลับตาปกติ
ปกติก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว
มาด้วยกันสองคนนี้รู้สึกเหมือนจะบอกว่าคุณมาจากไหนมาจากเมืองจีนเลยนะ
ใช่ครับผมว่ายน้ำ
บอกว่าตาตี โห
มาเกยฝั่งที่ <laughs> ภูเก็ต <laughs> โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ ทางภาคจีนนี่ทางเมืองจีนมาทางภูเก็ตได้
ล่องเรือมา ติดเรือสำเภาเข้ามา
อ๋อ
<laughs> ครับ
นะกว่าจะมาถึงนะ มาชมที่นี้กันต่อเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านบอกจะแซว
ใช่
สองคนนี้มาได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
มาชมกันต่อนะคะสำหรับชิ้นนี้
แม่ ครับ
เป็นสร้อยข้อมือ
อีกแล้วพลอยธรรมชาติ อันนี้มาเต็มเต็มเลยคุณผู้ชม
บอกน้ำหนักรวมกันก่อนให้คุณผู้ชมตกใจเล่นก่อน
17 กะรัตครับ
โอ้โห17
โอ้
กะรัตคุณผู้ชม
โห แน่นอนงวดนี้ออกแน่ <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> เอ้นี่รายการอะไร
รายการใบ้นะ
<laughs> ครับ
ให้คุณผู้ชมตื่นเต้นเล็กน้อย
ผมนี่ชอบอยู่แล้วเลข 17 เพราะเป็นวันเกิดผม
เดือนอะไรคะเดือนอะไรคะ
สิงหาครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมถ้าทราบแล้วก็โทรมาหรือว่าเอาสินค้ามา <laughs> ของขวัญมาให้ได้นะครับ
เขาบอกว่าคนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องครับผมใครๆก็พูดกัน
อ่ะไม่ <laughs> แต่ดิฉันคงเข้าใจผิดนะว่าไม่ใช่แน่นอน
โอ้ย ท่านผู้ชมผมกล่าวลาแล้วครับ
ค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะมาเป็นพลอยธรรมชาตินะคะสีน้ำตาลก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ Natural Smoky Quartz
ครับผม
เจรไนรูปทรงหยดน้ำ
ครับผมมาด้วยกันถึง
ทะแยงมุมรุดนิดนึงนะ
ครับมาด้วยกันถึง 17 เม็ดนะครับผม
ค่ะ
น้ำหนักรวมของ Natural Smoking Quartz นะครับผมอยู่ที่ 8.50 กะรัตครับผม
โอ้โห
แล้วก็ สีม่วงแซมเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมนะก็เป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Natural Amethyst นะครับพลอยตระกูลควอตซ์ของเรานั่นเองนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักรวมนะครับเม็ดละ 50 สตางค์ครับรวม 17 เม็ดน้ำหนักรวมทั้งหมดนะฮะของอัญมณี amethyst ที่ประดับอยู่บนสร้อยข้อมือนี้อยู่ที่ 8.50 กะรัต และอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าพลอย 2 ชนิดรวมกันไล่เรียงกันมาเนี่ย34 เม็ดนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 17 กะรัตพอดิบพอดีเลย
โอ้โหคุณผู้ชมคะจะบอกให้เลยนะคะว่าไม่ซื้อเนี่ยเสียใจมาก
ใช่
ได้รับพลอยธรรมชาติ2ชนิด smoky quartz แล้วก็ amethyst น้ำหนักรวม17กะรัต
ใช่ครับจากราคาปกตินะครับ 7,200 บาทครับเราช่วยท่านผู้ชมประหยัดอีกแล้วนะครับผมไปถึง 1,300 บาทในราคาที่เราจะขายคุณเพียง 5,900 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โห
อันนี้โปรโมชั่น ขั้นแรก
ขั้นแรก
เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่น ระดับ 2 อีก
โอ้โหมีขั้นที่2ด้วย
เป็นโปรโมชั่น 2 ชั้นเลยโชค 2 ชั้นนะ โชคชั้นแรกนี้ได้รับซื้อสินค้าได้สิทธิพิเศษในการซื้อสินค้าในราคาพิเศษแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมยังมีสิทธิ์ add on นะครับผมเป็นต่างหูทับทิมธรรมชาติ Natural Ruby นั่นเองนะครับผม
นี่เลย
เจียระไนรูปทรง oval หรือว่ารูปทรงไข่นะครับผมน้ำหนักรวมของเขาอยู่ที่ 1.64 กะรัตนะครับผมท่านผู้ชมถ้าซื้อสร้อยที่คุณยุ้ยนะพาดอยู่
ค่ะ
ครับจะมีสิทธิ์ซื้อทับทิมธรรมชาติต่างหูทับทิมธรรมชาตินะครับจากราคาปกติ 3,900 บาทลดเหลือเพียง 1,200 บาทประหยัดไปอีก 1,700 บาทโอ้โหโชค 2ชั้นของท่านผู้ชม
โอ้โห ถูกต้องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็นี่เลยนะคะความสวยแบบนี้นะคะที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมไปนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
สำหรับนะคะในส่วนของสร้อยข้อมือนะคะความยาวเนี่ยก็มาตรฐานเลยคุณผู้ชมค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ19เซนติเมตร
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าทั้งนี้บางท่าน ข้อมืออาจจะเล็กกว่านะคะข้อมืออาจจะประมาณสัก16เซนติเมตรหรือว่า17เซนติเมตร
ใช่ครับ
ตัดทำไซส์ให้ฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
นี่คือความสวยฝากไว้ด้วย
ใช่
5,900 บาทและก็ add-on ต่างหู นะคะทับทิมธรรมชาติอีก 1,200 บาทคุณผู้ชม
โอ้โห
เป็นยังไงเทปนี้รู้สึกดิฉันชอบ
ใช่แต่ผมชอบสร้อยมากนะ17
นะคะ
กะรัตโอ้โห
ค่ะ
กับราคา 5,900 บาท
ค่ะ
หาท่านผู้ชมหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผม
หาได้ที่นี่แหละ
ใช่แล้ว
สำหรับ
ต้อง
ซื้อกับเราสองคนเนี่ยดีนะ
ใช่และพลอย
ค่ะ
ขอโทษนะครับ34 เม็ดนี่เราคัดสรรทุกเม็ดครับผม
ค่ะ
สีพลอยนี่จะมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
ครับไม่มีแบบเดี๋ยวม่วงเข้มเดี๋ยวม่วงอ่อนนะครับ เราคัดสรรโดยนักอัญมณีนะครับผมและพลอยของเราก็มาจากแหล่งที่ดีที่สุดตามธรรมชาตินะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วนะคะถ้าพูดถึงว่าเป็น amethyst เนี่ยเขาจะมีทั้ง pink amethyst
อ่าครับ
บราซิล amethyst
ครับ
แล้วก็ Africa amethyst
ครับ
นะคะถ้าเป็นสีแบบสีโทนกลาง
ครับ
ก็มาจากบราซิล
บราซิเลียนของเราเองครับ
โอ้อยู่ไกลใกล้ๆกัน
ครับผม
นะคะหรือว่าถ้าเป็นแอฟริกาก็อยู่ทางทวีปแอฟริกาได้แหละ
ใช่แล้ว
นะคะ
ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นแน่นอน
ถูกต้องและถ้าอยู่ที่ญี่ปุ่นก็เป็นดอกซากุระแล้ว
<laughs> ใช่
นี่ดิฉันนี่วนเวียนอยู่กับดอกซากุระยังไงก็ไม่รู้
ก็ <laughs> ใช่แล้วครับ
ชื่นชมนะชื่นชม
ครับผม
นะคะเราก็ต้องตามเทรนด์กระแสนิยมนิดนึง
ใช่
ถ้าสมมติเราไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะไปเที่ยว ภูเขาไฟฟูจิ
ฟูจิใช่
ไปนั่งรถไฟฟ้าที่มีความเร็วสูง
อ่า ชินคังเซ็น
วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเปล่า
เหรอครับโอ้โห
ไม่อาจจะไม่ถึง
แต่ที่เร็วกว่าชินคันเซ็นตอนนี้คือเวลาของเรา
จะหมดแล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ เพราะฉะนั้น
ดิฉันกำลังจะบอกว่ามีรถไฟที่ไหนเร็วกว่าด้วยเหรอนะ
<laughs> ครับ
เวลาจะหมดแล้วคุณผู้ชมคะมาทบทวนสินค้ากันเลย
ครับ ใช่แล้ว
สำหรับชิ้นนี้มี sky blue topaz แล้วก็มี
ครับผม
amethyst นะคะน้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 2.60 กะรัต
ครับผม
ชิ้นนี้ปกติ 4,900 มอบให้กับคุณผู้ชมไปเลย 3,200 บาทกับรหัส
อือหือ
34743 นั่นเอง
ครับผม
นะชิ้นที่ 2 บ้างคุณสมิธ
ครับผมเป็นพลอยธรรมชาตินะครับผม2ชนิดด้วยกันบนตัวเรือนเดียวกันนะครับได้แก่ Africa amethyst ครับเป็นเม็ดยอดนะครับผมแล้วก็ประดับไปด้วยนะครับ
ค่ะ
Natural Rhodolite นะครับผมเป็นพลอยในตระกูลโกเมน นะครับผม
ค่ะ
ครับน้ำหนักรวมของเขานะครับ3เม็ดอยู่ที่ 2.44 กะรัตนะครับราคาปกติ 4,900 บาทเราไม่ขายครับเราขายแค่เพียง
ค่ะ
3,500 บาทเท่านั้นครับผม
ใช่แล้วนะคะนี่คือชิ้นที่2และก็สุดท้ายเป็นสร้อยข้อมือนะคะพลอยธรรมชาติ
ครับ
smoky quartz แล้วก็ amethyst น้ำหนักโดยรวม
ครับผม
17 กะรัตปกตินะคะ 7,200 บาทแต่ว่าวันนี้ 5,900 บาทกับรหัส 33424 เน้นย้ำ 33424 5,900 บาทและก็
อือหือ ครับผม ใช่ครับ รับสิทธิ์
ท่านใดที่สั่งซื้อสินค้ารับสิทธิ์
ใช่แล้ว
add-on
แหละครับผม จากราคาปกตินะครับของทับทิมธรรมชาติต่างหูนะฮะ
นี่ ค่ะ
น้ำหนักรวมอยู่ที่ 1.64 กะรัตนะครับผมราคาปกติอยู่ที่ 3,900 บาทเราไม่ขายครับเราขายเพียง
ค่ะ
1,200 บาทนะครับแต่เป็นสิทธิพิเศษเท่านั้นถ้าคุณซื้อสินค้าหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแหวน2วงที่นิ้วกลางนิ้วชี้ของคุณยุ้ยหรือว่าสร้อยข้อมือที่หนักถึง17
โอ้โห
กะรัตในราคาพิเศษท่านจะได้รับสิทธิพิเศษอีกรอบนึงนะครับในการแลกซื้อนะครับผม
ค่ะ
ต่างหูทับทิมธรรมชาติในราคาเพียง 1,200 บาท
ถูกต้องเลยนะคะคุณผู้ชมคะรีบหยิบโทรศัพท์โทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์
ครับ ครับ
021054093 นิ้วชี้
ใช่แล้วครับ
3,500 บาทนะนิ้วกลาง
ครับผม
3,500 บาทนิ้วชี้ 3,200 นิ้วกลาง
3,200 ครับ ครับผม
3,500 สร้อยข้อมืออีก
ใช่ครับเลือกเลยครับ
5,900 แลกซื้อ ต่างหูอีก
ใช่
1,200 บาท
ค่ะโทรเข้ามาเลยจะขอสายคุณยุ้ยหรือคุณสมิธก็ได้นะครับ
ค่ะสิทธิพิเศษ
ใช่ครับ
ได้เลย พูดคุยกับเราด้วยนะ
ใช่แล้ว
สั่งซื้อให้เราด้วยก็ได้นะเดี๋ยวจะให้คุณสมิธไปใส่ต่างหูไม่ได้
ไม่ได้นะ
ให้ดิฉันใส่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
พนักงานทุกคนยินดีให้บริการเนาะ
ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของเราสองคนหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณสมิธนะคะแล้วก็ดิฉันยุ้ยสุกัญญาค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Jewelry Channel นะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดเลย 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 กดเลยสิคะ กดเลยค่ะ